เรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก็ ลูกหลานและคณะญาติก็ได้นำ ร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่เครือวัลย์ แสนทวีสุข เพื่อขึ้นสู่เชิงตะกอน ทำพิธีตามศาสนานะคะ
อนันตลปัจจเย นะปัจจโย โปริมา โปริมา อัพยากตา ธรรมาปัจจิมานังปัจจิมานังอกุศลานังอนันตลปัจจเย นะปัจจโย โปริมาโปริมา อัพยากตา ธรรมาปัจจิมานังปัจจิมานังอัพยากตานังธรรมานังอนันตลปัจี
ขณะนี้ก็ม
จเย
พระอิทธิพลแสนทวีสุขนะคะกำลัง สวดยอดมุกนะคะเพื่อให้บุญกับผู้วายชนนะคะ วันนี้ทางเจ้าภาพนะคะจะได้รับเกียรติจาก นางสาวเยาวลักษณ์แสนทวีสุขนะคะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีนะคะขอเชิญ ท่านผู้อำนวยการเยาวลักษณ์แสนทวีสุขและท่านผู้อำนวยการสุภาวดีถนอมราชที่โต๊ะด้านหน้าเลยนะคะเชิญค่ะ
ปัจจโย
เอาอยู่บ่
ติจักขุ
เอาอยู่เสื้อเอาไปเฮ็ดหยัง
วิญญาณ
งัว
ธา
งัวอยู่ดีเลยอยู่ดีโพดก็ได้ผูกเสลักเลย
ตุ ยา ตังสัมปโยตกาจาธัมมมโนธาตุยาตาสัมปโยตกา นันจา
ท่านผู้อำนวยการเยาวลักษณ์แสนทวีสุขนะคะก็เป็นลูกหลานพี่น้องชาวบ้านแคนนะคะ
ธัมมา นังสัมมานังตลปัจจเย
เป็น ชาวบ้านผาแก้วนะคะก็เป็น
นะปัจ จโย มโน
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทมซึ่งเป็น
ธา ตุ ยาตั งสัมปโยต
ผู้บังคับบัญชาของคุณครูสุวรรณาแสนทวีสุขนะคะแล้วก็
กา จา ธัมมาม โน วิญญาณธาตุยา
มี หลังจากที่ ท่านผู้อำนวยการเยาวลักษณ์แสนทวีสุข
ตัง ตกา
ได้
นันจาธัม
ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านนาห้วยแคนก็มีท่านผู้อำนวยการสุภาวดีถนอมลาภไปเป็นผู้อำนวยการแทนนะคะ
มา นังสัมมานังตลปัจจเย นะปั จจโยโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมปโยตกาจาธัมมมโนธาตุยาตังสัมปโยตกานันจาธัมมานังสัมมานังตลปัจจเย นะปัจจโยคานวิญญาณธาตุ ยาตังสัมปยุตตกา จาธัมมมโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังสัมมานังตลปัจจเย นะปัจจโยมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกาจาธัมมมโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานะสัมมานังตลปัจจเย นะปัจจโยกายวิญญาณธาตุ ยาตังสัมปยุตตกานันจาธัมมานังสัมมานังตลปัจจเย นะปัจจโยมโนธาตุ จา ตังสัมปยุตตกานันจาธรรมานังมโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจาธรรมานังสมนันตลปะจเย นะปัจจโย
เอาไว้เสียงไว้ก่อน เอา หายไว้บัด เอาตั้งหันแล้วก็เล่นเขียดเขียดตั้งไว้เอาผูไว้นี่สีลมเนี่ย ไปพี่ครับ อันนี้มี
แต่แม่นน้อลูกหลานกูมือนี่บ่ทันย่านอิหยังเล็กๆน้อยๆแต่งโตมานี่ ยืนอยู่ทางข้างนี่บอกว่าสิถาเบิ่งแม่ใหญ่เครือได้เดียวนี่ โอ้ยเนาะ เบิดสมัยย่านผีหลอกแล้วพี่น้อง นี่ ยืนรับทราบลูกหลานแม่ใหญ่เครือนี่ทาเบิ่งแม่ใหญ่เครือบัดสุดท้ายว่าซั่น มึงติล่ะ จักว่าจังใด เพิ่นเว้ากัน
อ้าวเป็นสวรรค์ไม่ไง สวรรค์
เอาไม่ได้กี่ข้างในอยู่บ่ได้บ่มันบ่ลงหรอก
เอาหานี่ มันก็เลย เอาเด้อคนหน้าที่ของพวกเจ้าเด้อ ที่เป็นหน้าที่ของทัพเรือเพิ่น
แม่นบอก
แม่นครับแม่น คนหน้าที่ของพวกเจ้าเด้อ ที่เป็นหน้าที่ของทัพเรือเพิ่น
อยากทำหาแล้ว อยู่ล่ะ ครับ ใจเย็น ต้องใจห่อน เขาถามผู้ว่าไม่ถามจนเมื่อย ปัญหาไม่ได้ที่จะถาม ตรงมาตัวเนี่ย บอกคนนั้นแล้วเนาะ ไม่ใช่แล้วหรอ จาน เจ็บป่ะ
เอาเนาะลงมาลงมา ลงลงไป มาเดี๋ยว ส่วนนี่ฮะลงไป หาที่เขาเดี๋ยว
ไปสูบยาด้วยเนาะที่เราพ่อ
สูบยาเลยบ่อยที่วัด
ได้นี่ก็ยาท่อง